วันนี้คุณหนูนากัญจนาศิลปอาชาได้ไปเยี่ยมน้องมีนาที่ศูนย์อนุรักษ์ช้างไทย โดยทันทีที่มีนารู้ว่าจะได้ออกไปเที่ยวและอาบน้ำในสระน้องมีนาก็ร้องแปร๋นๆด้วยความตื่นเต้น พร้อมคึกคักตลอดทางที่เดินไป เมื่อถึงสระน้ำมีนาก็จัดเต็มไม่ว่าจะเป็นการดำผุดดำว่ายใช้งวงตีน้ำหรือแม้แต่ว่ายย่อใต้น้ำเพื่อขอกินกล้วย ความน่ารักปนแสบซนทำให้ทุกคนต้องยิ้มตาม โดยเฉพาะคุณหนูนาผู้กลายเป็นผู้ประสบภัย จากน้ำที่กระจัดกระจายไปทั่วทุกทิศทาง หลังจากสนุกกับการเล่นน้ำแล้ว เด็กน้อยก็แวะเติมพลังด้วยการยืนกินนมกลางถนนอย่าง no สน no care เป็นถึงตัวตึงทำไมต้องเหมือนใคร บรรยากาศเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและความสุข เราไปชมคลิปความน่ารักกันเลยค่ะ
แกโคมดูลูกสาวดิ ดูดิโอ้ยเธออย่าดึงแม่อย่างนั้น ดูนาง โอ๊ยตายแล้ว โอ๊ยตายแล้ว โอ๊ย ป้า โอ้ป้าดูโอ๊ยแบกหน้ามีนาลูก
ดีใจได้ออก
โอ๊ยมีนา ตายแล้วเธอยิ่งกว่าแม่เธออีก ป้าฟาน ป้าฟานขอ กล้วยใส่กระเป๋า
ไม่มีอะไรในกระเป๋า
ไป ตัวใหญ่มาก ใหญ่มาก คือบอกตรงตลอดทางนี่คือสงสารแม่แสนดีมากนะ มีนาอยู่ไม่สุขแล้วตัวใหญ่มาก พ่อควานเมื่อกี้เพิ่งบอกว่าหลังๆนี่ตอนพาออกเดินมีนาเรียบร้อยขึ้น แต่ที่เห็นนี่ไม่ใช่เลยนะ เดินไปเดินไป อะไรอะไรอะไรลูก ดู คือพี่ควานบอกว่า ปกติหลังๆเนี่ยเรียบร้อยแล้ว แต่วันเนี้ยน่าจะตื่นเต้น ไม่รู้ตื่นเต้นอะไร ตื่นเต้นทีนี้แม่แสนดีเดือดร้อนน่ะ
อันนี้ยังได้อยู่
ผมไปสะดุดเองเลย
เมื่อวานลงไหมคะ
ไม่ได้ลงที่ว่าน้ำมันลึกครับ
อ๋อน้ำมันลึกถ้าอันตรายไม่ลงนะพ่อควานนะเอาน้องเป็นหลักนะคะ ถ้าดูไม่เหมาะก็ไม่ลง เย็นไปน้ำลึกไปเราก็ไม่ลง เดี๋ยวดูก่อนว่าน้องเต็มใจลงไหม
คุณอาลอง
เหมือนไม่มีทางว่าย
คุณอาระวังซ่อค่ะ
ของของเรา โอ้โห สู้ลำบาก น้ำเย็นมากเลยอะค่ะ
มีมามีมามีมามีมีมี มีมี มีคนมีคนมีคน
อ้าว
เอา
เอาลูกเอาลูกไม่ยอมแพ้
เอกอยู่เอกอยู่ตรงนี้เอก อยู่ตรงนี้เดี๋ยว เขาเชือกด้วยหน่อย เขาเชือกก่อน
ป้าเป็นผู้ประสบภัยค่ะ
บนบน
ยอมแพ้ค่ะ
บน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 
ขึ้นแล้ว ออกไปครับ ให้แม่ไหมคะ ให้แม่ด้วยสงสารแม่ แม่ต้อง สู้กับเยนี่
เอกเอกเอาพูดนี่เด้อ เอาไปหลัง
กัน โอเค ทุจ้าป้าทีนี้ทุจ้าป้าก่อนทุจ้าป้าทุจ้าป้าก่อนทุจ้าทุจ้าคะทุจ้าไปทุจ้าไปทุจ้า
ข้าวข้าวงามมีมาเร็วข้าวมาข้าวสวย
โอ้ ทุจ้าที โอ้ยตายแล้วฉัน โอเคโอเคลูกป้าแก
เอาอีกไหมครับอีกสักหน่อยครับ
อันนี้กินได้ไหม
เอาให้แม่ดีกว่าครับ นี่ครับนี่ต่อครับ
เอามาค่ะ
ค่อยๆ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 
ด้วย นี่เธอฉันเปียกหมดเลย ว้ายตายฉัน ไหนทูจ้าได้ไหมทูจ้าป้าไหมโอ้โห โอเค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  ทูจ้าป้าทีทีทูจ้าป้าก่อนทูจ้าป้าทูจ้าป้าก่อนทูจ้าทูจ้าค่ะทูจ้า ไม่ทูจ้าไม่ทูจ้า
ข้างงามมีนะลูก
แค่ทำงานโอ้ ทูจ้าที โอ้ยตายแล้วฉัน โอเคโอเคลูกป้าแก
เอาอีกไหมครับอีกสักหน่อยครับ
ไอ้นี่กินได้ไหม
เอาให้แม่ดีกว่าครับ
ให้แม่
เอานี่ครับนี่ต่อครับ
เอามาค่ะ
ค่อยๆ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 
ทูจ้าค่ะ
ค่อย
ทูจ้าชีวิตปัง ให้มีให้แม่ไหมคะ ให้แม่ด้วยสงสารแม่ แม่ต้อง สู้กับเยวี่ อันนี้ให้แม่ค่ะ
เอกออกพูดนี้เด้อ ไม่เป็นไร
หมดกัน
สนุกไม่มีนะ
ขึ้นได้แล้วเหรอหนาวลูกเดี๋ยวไม่สบาย อะไรนะคะ
กำลังสนุกเลยครับผม
นางสนุกใช่ไหม
กำลังสนุกเลยครับตอนนี้เขาสนุกอยู่ครับ
อยู่ใช่ไหม
เขาสนุกอยู่ครับ
แต่อีฉันนะผู้ประสบภัยนะ หมอบอกว่ามีนาสนุกอะค่ะเพราะนั้นยังได้อยู่แต่ไม่นึกถึงป้า ป้า ให้แม่ด้วยให้แม่ด้วยแม่แยกไปแล้ว นี่เธอฉันเปียกหมดเลย ว้ายตายตาย เสียงเติมน้ำมัน ถ้าจะหิวนะ โอ้นั่นจุ๊บ เอ็ดเวิร์ดนี่ พ่อควานเอามาแนะนำให้รู้จักกับมีนาได้เดือนเศษเองนะคะเป็นไก่ของพ่อควาน พอรู้จักกันเขาก็ ผูกสัมพันธ์ที่ดีต่อกันเลยนะคะเราก็อย่างที่แม่รู้ว่าเอ็ดเวิร์ด เป็นไก่ตัวเดียวที่มีนารักตัวอื่นไม่อยู่ในสายตาเตะออกข้างนอกด้วย <laughs> รักเอ็ดเวิร์ดคนเดียว ไงลูก ไง โอเค กลางคืนก็นอนกับแม่ใช่ไหมคะ?